สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารสะสังฆโหอนาคุราจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนวัชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจะสตาสมนานันจะทัสสนังกาเรนะธัมมัสสะกัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมมาจาริยันจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรสังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิสกัตตวานาสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะถาโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปานีตังนโนสัมมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยัง วิราคังอมตังปณีตังยถาชคาสกยมุนิสมหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาโหสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินยาสุภัตตสาสาวกาเอเตสุทินนานิมหพรานิธัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทันหินานิกามิโนโหตมัสสะสนัมหิเตปฏิปัตตามตังวิไคหารธามุทานิพุติงปุญชมานัยธัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนันทิสัมภวังวิรตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาภิชาวิรุณหิชันทานิพันติทีรายทายัมปติโปยธัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปัชชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจานิโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปาชิตังกายิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตารหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนมาปารมาปารายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานายาคาเหนะมา อาการปะริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานาคันติยามาภปารูปตายมาสมโนโนครุยธาตุเมเหตนาวาชนยาธา อิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมาสัมมัตตาสัมมาทินาอหิตายะทุกขายสังวัตติอัฏฐตุเมเหปัจจหยาธายะธาตุมเหอัตนาวาชนยาธาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมานวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสัมมัตตาสัมมาทินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชาวิหารยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปาณิยติชีวิตามาปามายุงสรูปานิตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญานิกยิราถาสุขาวาหานิอุปนิยติชีวิตามาปามายังสรูปานิตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโคโยธากายเยนะสังยโมวาจายาอุทาเจตสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายังโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นาทุคติงคจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโกเอสุติยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโกเอสุติยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามะโกเอสุติยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกทานาเมเกตุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันหยะอปัณณกังปะหุเวสรนังยันติปภาตานิวนานิจะอารามโนคเจตยานิมโนสาพยตาชิตา เนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณามาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะติกัมมังอริยันจะทังคิกังทุกขุปสมาคามินังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณามาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ สาธุ